ตัวนี้ก็ฟาวนะครับไม่ได้ เฮ้ยปลาไหล เฮ้ย ปลาไหล หมดเกี่ยวนี้หาจะหลุด ปลาไหลครับปลาไหลครับ แจ๋วแจ๋ว
จวดครับ
โอ้ย
จวดครับท่านผู้ชมจวด จวด
อุ้ยว่าอะไรต้องมีปลาไหล โอ้ยแซ่บแซ่บหลาย
จวด
ไปครับเดี๋ยวไปกู้ปลากัน <laughs> ดูไอ้อ้วนดำนะครับมันจะใส่เสื้อให้ดูนี่
ผมเองก็สงสัยและอยากรู้มากๆว่าจริงอย่างที่เขาเล่า
ไปเดี๋ยวไปกู้ปลากันครับ
แล้ว
ไปครับ
ไงบ้างครับ
อะไรมึง
อยากกินข้าวผัดกับโอเลี้ยง
อ๋อโอ้เดี๋ยวได้สมใจนะครับเดี๋ยวได้สมใจ เดี๋ยวได้สมใจนะครับ ไปครับไปกู้ปลากัน นี่ครับบ่อปลานะหนึ่งนะ
โอ้ย
อะไรอะ ไปครับบางทีเราไปกันดูครับ
เดินไปนู่นนะ
ฮะไปไหนอ่ะ
จม
ไปดิ อ๋อจมใช่ใช่ครับจมครับ จมครับจมครับ ไปดูครับไอ้มอสมันเดินเลยแล้วครับ มีไหม ฮะ บอมี จมนะครับนั่นหนึ่งเดินจมนะครับ
มีแต่มันดึงมันติดอะ
ฮะ อุ้ย ดึงไปเหรอ บอมีนะครับ
เดี๋ยวถ้าหนึ่งฉายไฟให้นะครับเดี๋ยว
ยังก็ฉายไฟเนี่ยครับ
เดี๋ยวจะแหวก
ฉายอยู่นะครับ ระวังไว้ก่อนนะครับ
จะแหวกป่องนะครับ
ปิดไฟดิปิดไฟด้วยเปลืองไฟปิดด้วย เดี๋ยวไปใส่รถนั่งรถไปก่อน
ไอ้ยา
แหวกป่องใหม่นะครับ
ดึงเข้าไปนู่น นี่เกี่ยวมาค่อยชั่วหน่อย ถึงที่สุด
แล้วอยู่ที่
คำว่าจากลานะ
<laughs>
เห็นไหม มันเอาของเราไปแล้ว
มันเอาของเราไปแดกแล้วครับ
เดี๋ยวเราขอแหวกป่องเพิ่มนะครับ
ฟาดมาฟาดมา
ย่ามเยอะเกินพี่
หญ้ามันเยอะหญ้ามันเยอะ
ย่ามเยอะมาก ล็อตนี้น่าจะโอเคนะเพราะหญ้าไม่มีแล้ว
นี่แหละจบ
จะไป
โอเคอ่ะไหนสิกบไหนเนี่ยไส้เดือนนะนี่
นี่นะครับ
ไส้เดือนครับเกี่ยวครับ
เฮ้ยไส้เดือนเรายังอึดทนนะ
ฝึกทนนะครับ
เหมือนคนเลยนะ
มันเอาปลาเราไปเอาไส้เดือนเราไปกินแล้วนะครับ
เดี๋ยวเจอกันเที่ยวนี้เดี๋
ยว ลุงสาวมาดูใหม่
เดี๋ยวพี่มอสมาดูนะครับเดี๋ยวหนึ่งไปธุระเช้า
ลุงสาวมาดูใหม่นะครับ
จะติดหมวกกันน็อกไปเช้า
<laughs>
นี่เกี่ยวให้เป็นพวงนี้นะ
จะเป็นพวงมาเลยครับ กินฝังเลยครับกินฝัง
เหมือนตัวที่เราได้ไปหัวค่ำนะครับกลืนครับ
เกินมิดหมดด้าม
ถึงก็ต้องเอาเบ็ดกลับร้านนะครับ นี่สิดูสิ
หมดด้ามหมดด้าม
มาดูสิ ว่าตัวไหนมันกินของเราเข้าไป
ไปเรามีหลายที่ครับ
ไปครับจะไปลุยกัน
ไปครับหลายที่ ที่ปักเอาไว้ ตรงไหนวะ
แต่ว่าไม่มีตรงนั้นเอาไปแล้ว
เอาใช่ตรงนี้เราได้ตัวไปแล้วครับหัวค่ำ ไปดูนู้นนะครับ ตัวนี้ก็ฟาวนะครับไม่ได้ เฮ้ยปลาไหล เฮ้ย ปลาไหล หลุดเกี่ยวไอ้นี้หาเด็กหลุด ปลาไหลครับปลาไหลครับ แจ๋วแจ๋ว
จวดครับ
โอ้ยตรงนี้
จวดครับท่านผู้ชมจวด
จวดครับ
จวด
อุ้ย ว่าแล้วต้องมีปลาไหล โอ้ยแซ่บแซ่บหลาย
จวด
สอบอยู่ไหนละมอส
ผมถึงแล้วก็สอบเดี๋ยว
ผมถึงแล้วก็สอบ
ผมกดปลาสำรอง
นี่
จวดจวด
อะไรครับอะไรครับจวดครับ
แม่ผัดอร่อยด้วย
แซ่บกับแซ่บ ไปดูอีกกองไหม ไป ทางนี้ นี่ไม่มีตัวนะครับไม่ได้นะครับอันนี้
เดี๋ยวต้องดูเหยื่อนะครับต้องเช็คเหยื่อตลอดอันนี้
เกลี้ยงมาแล้วครับ
นะ
เกลี้ยงมาแล้วครับเหยื่อ
ได้แล้ว
หลุดไปแล้ว จัดการครับเหยื่อ
ไปแล้ว
เกลี้ยงมาแล้ว
น่าจะติด
ไปครับพี่มอนครับ
มีดึงนะครับมีดึง
วาวครับฮะ นี่ไง
จะดึงไม่แยกไปฝั่งนู้นเลย มีแต่ข้ออยู่หน้า
เดี๋ยวตรงนี้ ขยันตรงนี้ครับขยัน
ลุ้นมีที่เห็นนะ
ไปดักข้างหน้าดีกว่า ต้องไปดักข้างหน้า ไอ้ยังอยู่ที่เดิมนี่
กินได้
ต้องลงคออย่างเดียว เกี่ยว
อันนี้เราจะนั่นเลย เราก็จะเกี่ยวอย่างนี้ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้
ครับ
เกี่ยวเป็นตัว
โอเค จัดไป
ไปเลย
ได้หมดแล้วถ้ามันมีตัว ไปครับ นี่หอยทากด้วยครับ หอยทากนะครับหอยทาก เฮ้ยมีตัวไหม ฮะ
กินแล้วหลุด
อยู่นั่นหลุดเหรอเอออยู่
อยู่
เห็นไหมเนี่ยอยู่ ลากมันอยู่แล้วน่ะ โอ้ปลาหมอน้อย <laughs> ปลาช่อนน้อย
ไปชอนป๊อก
<laughs> ปล่อยไปตัวน้อยตัวน้อย
เดี๋ยวจะมาปล่อย
ก็ไม่ฟาวนะครับ
สอง
ปะก่อนปะก่อนปะก่อน ไปดูกันก่อน
ไปดูของมัน
ไปดูกันครับปลาหน่อยปลาช่อนน้อย ปลาช่อนน้อยปลาช่อนน้อย อยู่ครับอยู่ ไหนอะ ตรงไหน
ลงไว้นี่เมื่อวานนี่
ไหนอะ
เนี่ย
ไหนอะ
ไปแล้ว
ไปไหน
ลงไว้นี่เนี่ย
ไปไหน
โอ้ย
ไปไหน เห็นปื๊ดเลย มีเสียงอะไรมีอยู่แล้ว นั่นไงใช้เดียวกันเลย เศร้าแล้วมั้ง
ไหน
เศ <laughs> ร้าไปแล้วอันนี้ต้องเก็บครับ ขออนุญาตเก็บนะครับตัวนี้ มันเศร้าไปแล้วครับ ดีแล้วครับไม่หายนั่นแหละเขาร่วง มาครับ โชว์สิโอ้เรียบร้อยแล้วครับแข็ง
เก็บผม
โอเคครับก็ขออนุญาตเก็บครับตัวนี้
เก็บของนี่ใช่ไหม
เก็บหมด
เก็บหมดเลย
เก็บหมด เก็บหมด ไป นี่ครับเราจับเขียดมาทงคืนนะครับเดี๋ยวไปทงนานู้น
นี่ปักเหลี่ยมนี้เลย
ตรงไหน
นี่เหลี่ยมนี้เลยมี
น้ำตื้น
ทงเขียดทงน้ำตื้นอยู่แล้ว
เหรอ แต่นาเนี่ยมันมีปลาครับแต่ว่าปลาช่อนมันตัวน้อยครับตัวนี้ เราปล่อยไปแล้ว
น้อยมาก ปล่อยหมดแล้ว ไม่เก็บไปตัวนึงครับ เพราะว่ามันดองที
ดองอึ้งไปแล้วครับ ผมเปลี่ยนจากไส้เดือนเป็นกบนะครับเราจับเขียด
เพราะว่าปลามันเล็กเล็กกวน
เราจับเขียดนะครับ เรามีกี่หลังนะ
เรามี20 กว่า
20 หลังนี้นะครับนี่เราได้ปลาไหลมา1ตัวปลาช่อน1ตัว กับปลาช่อนน้อยอีก1ตัวที่มันมรณภาพไปแล้ว
งอนนะว่า
เราก็เลยต้อง ลอยน้ำไว้ป่ะเดี๋ยวมันจะไอ้นี้ป่ะ ให้มัน เราถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละครับงามเงี้ยง ให้มันลอยๆหน่อยเดี๋ยวมันจมน้ำตายโอเค
จม
นั่นแหละ นั่นแหละถูกต้องนั่นแหละอย่างนั้นแหละ พันนิดนึงโอเคไปครับเดี๋ยวไปตั้งก่อนตั้งก่อนไหลครับไหลตัวที่สอง ใหญ่ด้วย ไหลครับตัวที่สอง อยู่ไหม อะไรเย็นเย็น เฮ้ย ไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
ไอ้มอสเปิดแดกนี่เลย
มันติดนิดเดียวเอง
เออทั้งมันไป เกี่ยวนี่เลยนะ โอ้ยจะเห็นตัวเลยอ่ะ
เดี๋ยวมัน อยู่นอนอยู่นี่เปล่ามันนอนเปล่ามันกินเปล่า
นอนกินเลยดิ
มันนอนกินอยู่เปล่า
มาเร็วไปหน่อย
เฮ้ยนะโทษ
ปัดไปเนี่ยเด็กเนี่ยลองบองได้แล้ว
นี่ตัวเล็กตัวนี้จับ
หลุดเลยครับปลาไหลลูกเสียดายครับ ของแข็งด้วย ไปดูครับที่พี่มอสตรงไว้อุ้ย จมไปเลย อยู่ใช่ไหมครับ อยู่ใช่ไหม
ไม่รู้ว่าอยู่ใช่หรือเปล่า
อยู่ใช่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหมล่ะ ไม่อยู่นะครับ อยู่ไหมอยู่ อยู่ปลา อยู่ปลาครับอยู่ครับแต่ปลาอะไร ปลานิลปลาหมอ ปลาไหล
ปลาไหล
ไหลเยอะ ปลาดุก
ปลาดุก
ดุกเวียน
ปลาดุกนาจริงด้วย
ดุกนาครับโอ้โหใจสวย
โอ้โห หวานจั๊
หวานจวดครับแบบจวดโอ้ย
ว
เอาคันนู้นมาทงเลยครับ
ไปนู่นแล้ว
คืน ไปไหนอะ
เอา
ปักไว้ก่อนดิปักไว้ก่อน
ไปนู่น
ไหน อยู่แล้วใช่ไหม อยู่ไหมไปแล้วอดแดก
จวดครับ
จวดครับปลาจวด
เกิดน้ำลึกเหรอ
เอ้ยปลาดุกครับปลาดุก
เกิดน้ำลึกเหรอ
คือปลาดุกครับปลาดุกนาตัวเหลืองเลยอุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บพวกนี้หลายเมนู
อุ้ยหลายเมนู
ไม่ต้องกินข้าวจากบ้านนะครับ
น้ำลายไหล เดี๋ยวนั้นหนึ่งไปดูตรงนู้นครับ ดึงกลับไปเลยดึงกลับไปเลย ว้า ไม่ได้แดกครับนั่นหนึ่ง นี่ก็ไม่มีนะครับ อันนี้ดึงนะครับแต่ว่า เดี๋ยวดูหน่อย ว้ายไปมาแล้ว
เหรียญเนี่ย
ไปแล้วไปหมดแล้วครับ ไปหมดแล้ว
ดูแล้วเหรอ
เสียงไปหมดแล้วครับ เสียงอยู่
ตอนเช้าใช่ไหม เดี๋ยวไล่จะเหยียบผักก่อน
ไปใส่นานู้นดีกว่าให้งั้นใส่นานู้นดีกว่า
เนี่ย
ใส่นานู้นดีกว่า
เดี๋ยวไปใส่นาปลาดุกกันนะ
ไปครับไปครับ โอ้ไม่อยากจะคุยเลยเนาะ
อยากจะคุยเลย
ฝีมือหนึ่งแท้เลยเนี่ย
โอ้ย
เอาเหรอ
ไม่ใช่แล้วล่ะ ดูทรงแล้ว
ดุกนาครับดุกนา
เหลืองเตอะ
คิดเมนูเลยครับคิดเมนูเลย
โอ้โหเหลืองจริง
ทอดกรอบนะแล้วก็ราดพริกเนอะ
ราดพริก
แซ่บนะครับแซ่บ
แซ่บ
ไปครับไปเดี๋ยวดึก แกะมา
เดี๋ยว ใจเย็นๆ
สามยี่ห้อแล้วครับสามยี่ห้อแล้ว
เข้าตามันเต็มเลย ไม่อย่างนี้ไม่มีหลุดเหนียวหนึบ
เดี๋ยว ตรงไหนตรงไหนตรงไหนน้ำลึกครับน้ำลึกนี่ นี่ครับน้ำลึกน้ำลึก ตรงนี้สักอันหนึ่ง
ดูพี่มอสใส่เหยื่อตอนที่อยู่ตอมนะ นี่ครับ อยู่เป็นสุขนะครับ
ยุงตอมนะครับ
คุณเนี่ย
เออ
โอ้โหเป็นร้อย
เต้นไป เต้น
นี่เจอ
แหวกป่องกันแหวกป่องกัน นี่ขนาดไม่แหวกนะครับนี่ปลาดุกเลยนะครับ
ถ้าแหวกนี่ปลาไหลนะครับ
มันไหลนะครับปลาไหล
อยากจะคุย
เมื่อกี้ปลาไหลหลุดไปตัวนะครับมีแต่คุย สวยด้วยเมื่อกี้นี้
นี่เพราะเราปักไว้อย่างนี้ไงตอนที่ออกมาแล้วมันงงเข้าไปนู่นแล้วย่าม้วนเลย
ตรงไหนกัน นะครับ แหวกป่องครับแหวกป่องเพิ่ม มีน้ำมันอ่ะ
นี่อันนี้ยาก
เดี๋ยว แหวกป่องเพิ่มครับแหวกป่องเพิ่ม
นี่เลย
นั่นแหละ วางใหญ่ๆหน่อย สวย
แต่ถ้าวันไหนทะเลาะกันแล้วเจอกันบ้าน
สวยงามสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
ดุกครับไอ้ดุก เอาหันไปออกไปเดินไปเป็นไงกัน
เดินเลยเดินเลย
ป๋องเหรอ ไป
เดินมา
อันนี้ ยาวๆหน่อยนะครับลั่นยาวๆหน่อย
นี่เลยลงแค่นี้เลย
ลงไปแล้วครับ
นี่เหมือนเดิมนะครับ
แต่คืนนี้ดูมามืดๆนะน่าจะฝนตกอีกนะครับคืนนี้ เดี๋ยวเราไปธงปลาไหลกันต่อนะครับตรงนู้น แล้วก็กลับไปดู
เพราะว่า
นะ
น้องมาทำอะไรลูก
ปลาไหลดูไม่ได้
แม่งตัวใหญ่ไอ้เล็กเล็กใหญ่ตัวนี้
เฮ้ย
ตัวนี้
แล้ว ไปครับ แหวกครับแหวกปล่องครับตรงนี้ปลาไหลเป็นอุ้ยพระเจ้าพระเจ้าเฮ้ย เกือบตกครับ
ปลาไหล
เฮ้ยน้ำลึกนี่หว่า จุ่มขนาดนี้
ไม่ลึกหรอกหน่อยเดียวเข้าตรงนู้น
อะไร นี่ครับ เปิดปล่องให้เปิดปล่องไว้นี่ อะไร ได้อีกสองปล่องเลยเนี่ย
บุ้งเยอะว่ะ
เอออะไรดีผักบุ้งเยอะสิดีปลาไหลมีตัวใหญ่ๆกันเลยเนี่ย
ด้วย
เหม็นด้วย
เหี้ยไอ้ขี้ยังไงวะ
ไอ้ขี้
เหี้ยขี้จริงเลย ใครเอาขี้อยู่
ไอ้ขี้
จริงเนี่ยเหม็นทุ่มเลย
ไอ้ขี้ไอ้ขี้
ยิ่งไอ้ท่อนี้ยิ่งไม่ต้องสืบไปเลย
ไปดมดิ
เลยบิดดมเลยอ่ะจมูกผ่าน
ท่อน้ำล้นเขา เฉือนไปดิเฉือนตีเปี้ยงเปี้ยงไปดิ ไม่ฟันให้ขาด เดี๋ยวนั่งรับมีดเลยนะ ลงเลยครับ
เดี๋ยวเคลียร์ จะเป็นลมเลยเจออย่างนี้ว่ะ ใครมันขี้
มาหาห้องแล้ว ฟันไปก่อนดิฟันชึบๆไปก่อนอย่าไปดึงทำไมเราฟันไปก่อน เออฟันไปก่อน บ้าไปดึงเอาไหนเอาแรงแดงมาดึง
ฮะ
ฮะ
ก็บอกใครมันขี้ขี้ลงน้ำ
เริ่มชอบมีปลาไหลเลย อร่อย
อร่อยอะไรเนี่ย
ปลาไหลอร่อย
ขี้ลงน้ำเหมือน ตุ่มหำอยู่ ปล่องนี้เปิดยาก ไม่เหม็นเท่าปล่องนู้นไอ้ปล่องนู้นน่ะรูขี้
อร่อย
น้ำมา
อะไร เอาอะไร
เหยื่อคันเบ็ด
เอาไปเอามาสิ โถคนถ่ายกล้อง มึงเรียกตายโอ้โหใช่แล้วกิน ใช่เลย เดี๋ยวก่อนนะมึงตบ หาเขียดหาเขียด เขียดครับเขียดเขียดเขียด ต้องทำคอนเทนต์หน้า โอ้โห ตีกูแล้วก็คนที่คนทางเลยกู อะไร
ทำให้ใครก็เห็นอยู่เนี่ย ผมเดียวพอนะ นี่ก็ท้องแข็งเลย
ตีอยู่คนที่โคนทางเลยรองเท้า ปลาแต่เขียดตัวเลอะเลย
ตายไหม
ไม่โดน กบอยู่ตรงนู้นกูตีไปตรงนู้น ไอ้ชิบหาย ตั้งท่าที่ดีเลย
ยังไม่โดนกบ
เป็นไงครับวันนี้ผลงานเรา
ครับวันนี้ผลงานเราก็ ปลาไหลหนึ่ง ปลาช่อนปล่อยไปแล้ว
ปลาไหลหลุดเป็นหนึ่งตัว
แล้วก็ปลาไหลหลุดไปอีกหนึ่งแล้วก็
ปลาดุก
ดุกเหลืองนะครับ
โชฟี่ครับปลาไหลเนี่ย
โชฟี่คือปลาไหลนะครับ
เดี๋ยวไปดูตรงนี้กิ้ง
ไอ้ตรงที่มันหลุด ก็คือว่ามันติดแค่นิดเดียว
ติดกิ้งเนี่ย
แล้วปลาไหลปากกันบางด้วย
เสียดายเสียดายถ้าไม่กินนี่เสียดายเลย
แต่โทษทีครับเที่ยวนี้มาดีครับ แบกกล่องมาแล้ว
จัดเต็มพรุ่งนี้
จัดเต็มครับ
โอเคครับโอเคครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ครับท่านผู้ชม
นี่ครับผลงาน ปลาไหลหนึ่ง ดุกหนึ่ง
มันไม่ดุกเหลืองครับ
ดุกอะไร
ดุกอุยครับ
ดุกอุย
ดูดิครับ
แต่มันเหลือง
มันเหลืองเหลืองเพราะอยู่ท้องนาท้องมันเหลือง
อ่ะใส่ผักด้วย มันจะไม่เนียน เดี๋ยวทับเอา อะไรตายป่ะ
ตาย
ตายต้องไงอ่ะแกะดิ
แกะตู้ แกะแม่
แกะป่ะ แกะได้ป่ะ
เนี่ยเบ็ดทะลุอยู่เนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไหน
เนี่ย นี่คมเบ็ดอยู่เนี่ย
โอ้ทำไงอ่ะ จะแช่ตู้เย็นยังไง ต้องตัดเบ็ดเลยดิแค่นั้นแหละแล้วผูกเบ็ดใหม่
ตัดครับแล้วก็ผูกใหม่ครับ
ตายแล้วโอเคเดี๋ยวไปนี่นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์
กดแชร์ด้วยนะนี่กับช่อน
ช่อน
ช่อนได้ ช่วงเย็นเลย
เดี๋ยวเช้าดูอีกทีนะ นานกระโดดเลยครับกระโดดโชว์เลย
โชว์ตัวเหรอ
นี่มันไหล นี่ครับปลาดุก